โอเคถ่ายแล้วอุ้ยดอกสวยๆเลยอะ นี่จ้ะเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
นู่นน่ะพี่จะชี้บอก เดี๋ยวพี่จะชี้บอกแล้วพี่จะนั่งถอน
หาอีกหาอีก
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะมองไปนู่นน่ะเหลืองๆนู่นน่ะ
โอ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
นี่อีกดอกนึงดอกน้อยๆนี่จ้ะดอกน้อยๆเก็บเลยเนาะ
นี่อะไร เออเออ
เก็บแล้วนะนี่นี่นี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเกาหลี พี่กิ่งตัดตีนให้หน่อย
เดี๋ยวพี่จะเดินไปดูอันนั้นดอกใหญ่
ไป
นู่นมาลงไปทางนู้นน่ะลงไปนู้นดูมีไหม
นู่นน่ะ หาอีกก่อน ไม่มีหรอกพี่กิ่ง หมดละ อันนี้มันชันเนาะ
ป้ายแดง
นี่จ้าเราเจออีกแล้วเราเจออีกหนึ่งดอกดูสิดอกใหญ่มาก ดู นี่นี่นี่
นู่นน่ะ
นี่
อยู่ใกล้กัน
มีอันลูกมันด้วย นี่ แต่ตัวนี้มันบานแล้วเนาะ
นี่เห็นไหม เออ โอ้มันไม่ได้แก่แล้วเนี่ยมาก
มันแค่บานเฉยๆใช่ไหม
เออเนี่ย
โอ้โห
แน่นตึ๊บเลย
เออ ดูอันนี้ผลงาน
หม้อใหญ่เลย
เพิ่งมา
หม้อใหญ่เลยมั้ง
หมดแล้ว
เนาะ
ใช่
โอ้โหเต็มหม้อเลย